หนูชื่อไนนา เป็นเด็กแลกเปลี่ยนจังหวัดอุบล นี่ก็เป็นครั้งแรกของหนูที่ได้เดินทางมาศึกษาในโรงเรียนบ้านเขาตูม จังหวัดปัตตานี และหนูต้องมาอยู่ที่นี่เป็นเวลา 1 ปี ก็แอบประหม่าอยู่บ้าง นี่เหรอโรงเรียน ว้าว ดูสงบจังเลย สวัสดีค่ะครู หนูเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยน
เชิญครับนักเรียน เรามีนะนักเรียนแลกเปลี่ยนมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะ จะมาอยู่กับเรา1 ปีนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนคนใหม่แนะนำตัว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราชื่อนายนานะ เราเป็นเด็กแลกเปลี่ยน เรามาจากอุบล เราเดินทางมาเรียนรู้วัฒนธรรมที่นี่ มีอะไรช่วยแนะนำด้วยนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
เราชื่อฟ้านะ เราชื่อซูนะ
ส่วนเราชื่อนะ นี่พวกเธอเรามีขนมมาให้ด้วย
ขนมอะไรหรอ
เจอปุปีแซ
อ๋อ
กินสิ
อร่อยมากเลย เราปลูกเองเลยนะ
เอาเธอมานั่งด้วยกันสิ
ได้สิ ได้สิ พวกเธอกินขนมอะไรหรอ ทำไมแปลกจัง เราไม่เคยเห็น
นี่เขาเรียกว่าขนมเจปุปีแซ เป็นขนมพื้นถิ่นของคนปัตตานี ลองชิมดูสิ
โห ขนมอะไรเนี่ย อร่อยจังเลย เราไม่เคยกินมาก่อน ชื่อขนมอะไรนะ ปุ๊ปุ๊ปุ๊แซแซแซ
เอางี้ไหม เดี๋ยวเราจะสอนเธอทำขนมเจปุปีแซ ไปอวดขนมแปลกของปัตตานีที่นู่น มาไป
นี่เหรอซอยบ้านเธอ
ใช่ซอยบ้านฉันเอง
บรรยากาศดีมาก
ในนี่คือวัตถุดิบทำเจปุปีแซ มีแป้งสาลี แล้วก็มีกล้วย มีเกลือ แล้วก็มีไข่ แล้วก็น้ำตาลทราย
อย่างแรกปอกกล้วยใส่ในกระมัง
เอาตั้งข้างๆไงจะตั้ง ซูได้หรือยัง
อันนั้นได้แล้วนะ
มาแล้วทุกคน
ลองชิมฝีมือตัวเองสิว่าอร่อยไหม
น่ากินมากเลยไหนลองชิมดูสิ ร้อนยังเลย
เป่าก่อนสิ
โอ้โห คนที่นี่เขาใช้มือกินกันเลยเหรอ
ใช่ อร่อยนะ
กินสิ
รสชาติเป็นไงบ้าง
กรอบนอก นุ่มใน หอม หวาน
นายนา เธออยากไปเที่ยวดูวิถีชีวิตของคนที่นี่ไหม เดี๋ยวพวกเราจะพาไป
จริงเหรอ จริงเหรอ ไปสิ ไปสิ ไป โอ้โห ทำไมที่นี่สวยงามมาก ปัตตานีนาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สงบสุขดี
แน่นอนอยู่แล้ว ปัตตานีบ้านฉัน